สวัสดีชาว Minecraft ทุกคนนะครับที่เล่น Minecraft ก่อนนอนทุกๆคนกันด้วยเลยนะครับตอนนี้คุณอยู่กับผมปันทังโกนะครับผมโอเคครับเดี๋ยววันนี้เรามาเล่นเกม Minecraft ใน mod pack ที่ชื่อว่า Better Minecraft กันครับก็คือผมเคยเล่นไปแล้วแหละครั้งนึงนะแต่ก็แบบเลิกเล่นไปแล้วนะแต่ก็ครั้งนี้ครับกลับมาก็จะจริงจังมากขึ้นนะครับเพราะว่า คือแบบผมอยากจะจริงจังแล้วนะก็เลยจริงจังมากขึ้นนะครับอะไรประมาณนั้นเออทุกคนไม่ต้องตกใจผมก็ตกใจเหมือนกัน <laughs> โอเคนะครับก็เริ่มแรก basic Minecraft เนี่ย <laughs> คือผมเปิด bonus chest มานะก็เลยแบบว่ามีกล่องนะครับน้องๆก็ไม่ต้องตกใจไปแต่ถ้าใครเล่น Minecraft ก็น่าจะรู้อะไรอะ ทำไมมันมีดาวขึ้นด้วยมันคืออะไรวะทุกคนนี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันช่างมันแล้วกันนะเพราะว่าคือผมบอกเลยว่า <laughs> ผมแบบไม่ไม่ได้ศึกษา mod pack นี้เลยนะครับก็คือแบบว่าอยากเล่นก็มาเล่นเลยนะครับผมก็ let's go เฮ้ยตัดไม้ทีเดียวล้มเลยเหรอ สบายดีครับบอกว่าเอ้ยมีหมู่บ้านหน้าเราอันนี้คืออะไรอ่ะ นี่คือโลงศพเหรอโอเคขออนุญาตโด โดได้ด้วยนะครับผมข้างในนี้มีอะไรอุ้ยมีกอง ว้าวขอเก็บนี้ไปด้วยกันนะเผื่อแบบว่า เราจะไว้อะไรใครนะเออโอเคโอ้ยมีกระดูกด้วยครับถือว่าเยี่ยมเลยนะเนี่ย โอเค คือบอกเลยว่าชอบมากในการตัดต้นไม้ทีเดียวล้มนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปสำรวจหมู่บ้านกันดีกว่าหลังจากที่เราตัดไม้มาเมื่อกี้นี้แล้วก็ไปขุดถ่านมาด้วยนะแต่ผมไม่ตัดลงหรอกเพราะว่ามันน่าเบื่อตอนขุดถ่านนะนะก็ขออนุญาตโดเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าใครเล่น Minecraft เนี่ยต้องเป็นโจรใจบาปอย่างแน่นอนครับในการ <laughs> โดฟางของชาวบ้านนั่นเองนะเดี๋ยวเราจะจัดการเองเพราะว่าชาวบ้านมันก็ไม่กินอยู่แล้วไงแต่เรากินกันทุกคนเลยเข้าใจไหมล่ะเราก็เลยแบบว่าต้องใช้อ่ะเออสวัสดีช้าง หวัดดีนายตีเราเปล่าอ่ะ Elephant Hello Monkey อุ้ยเท่อะขี่ได้ป่าวทุกคน ขี่ได้ปะ โอ้โหขี่ช้างถ้าขี่ช้างได้นี่เท่มากเลยนะเดี๋ยวเราต้องไปศึกษา mod pack นี้มาครับเอา โอเคเดี๋ยวเราโดเตียงก่อนแล้วกันนะ <laughs> ขออนุญาตนะอุ้ยกล้อง นี่เลยสปริงขอไม่เอาแล้วกันนะ โอเคครับเดี๋ยวสำรวจไปเรื่อยๆแล้วกันนะโอเคเดี๋ยวเรามาสำรวจบ้านนี้แล้วกันผมว่าบ้านนี้น่าจะมีคุณค่าที่สุดในหมู่บ้านนี้แล้วนะ มีอะไรบ้างโอ้ยนี่ไงกล่อง มีสาหร่ายเผาให้กูโถเอ้ยนึกว่าจะมีของดีให้ตายเถอะเราหวังของดีอุ้ยตกใจ อุ้ยเอาของมาแลกได้ครับผมเพิ่งแบบว่าตกใจแบบว่าเหมือนแบบไม่เคยเล่น Minecraft มาก่อน <laughs> โอเคเดี๋ยวผมแลกอันนี้แล้วกันนะโอเคแลกเป็นอืม redstone มาครับซึ่งแลกอุ้ยแตงโมนะฮะโอเค ซึ่งแลกมาทำไมก็ไม่รู้นะ redstone เนี่ยโอเคเก็บ sugar cane มา น่าจะเป็นสองหลังสุดท้ายเลยครับก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ อุ้ยมันเปิดประตูได้อย่างนี้เลยเหรออุ้ยทุกคนดูดิฮะ คือแบบว่ามัน fantastic มากนะครับผมโอเคก็มีไม้อยู่ในบ้าน ผมบอกเลยว่าก็เป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับเพราะว่าอืมมันดูครบอะเข้าใจไหมแบบว่ามันอุดมสมบูรณ์นะครับแต่แบบว่า คือก็นะ คือเรามันเป็นนักผจญภัยเดี๋ยวเราจะปักหลักอยู่กับที่ไม่ได้แล้วนะเออเพราะฉะนั้นนะครับก่อนเราจะไปจากหมู่บ้านนี้นะครับเราก็จะทำการขอเลยนะกันนะเราจะได้ไม่ต้องทำอาหารอีกประมาณสิบปีได้นะขอแล้วกัน ขอแล้วกันนะ ฉันไม่อยากทำอาหารอะนะโอเคเพื่อน ตอนนี้นายให้แตงโมกับฉันแล้วเหลือฟองข้าวอีกฟางหนึ่งเราก็จะเดินทางกันต่อเลยนะทุกคนล่ะโอเคโอเค แต่ก็นะ จอมโจรใจบาปมันก็แบบว่าควรที่จะมีจิตสามัญสำนึกหน่อยก็เหลือไว้เท่านี้แล้วกันเนาะโอเคก็เราได้มาสามสิบเจ็ดอันก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอกแต่ก็ไปดีกว่าครับผม <laughs> กลัวโดนทดตีนะด้าก็เลยโอ้ไปดีกว่าละเราจะเดินทางกันต่อไปดีกว่าคุณผู้ชมไปฮะผมยังเดินทางไม่ถึงไหนเลยผมเจอมังกี้ ฮัลโหล ไม่ใช่เหรอมันคือตัวอะไรอะ ฮามาไดรัสฮามาไดรัสน่าจะเป็นลิงวะ โอ้ยเฮียตีด้วย นึกว่ามันจะหนีมันตีด้วยคนมันมันเป็นฝูงทุกคน เดี๋ยวนะอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเดินบนทรายแล้วมันช้าด้วยฮะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปไปวิ่งวิ่งอ๋อมันไม่ได้เดินบนทรายแล้วมันช้าเว้ยกูหิวอาเควิ่งก่อน โหเกือบเฮ้ยอะไรอะ ตัวเชี่ยอะไรอะลิงเหรอ เฮ้ยลิงลิงลิงเราเลี้ยงลิงได้เปล่าอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวนะ คือมันมาหาเราหรือเปล่าเมื่อกี้เนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ก้างขวางคอนี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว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 ทุกคนใจเย็นคำดาวก่อน เลิกตามกูได้เลยเว้ย อยากเลี้ยงลิงอ่ะอะไรอ่ะโอ้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราลองไปให้อาหารมันดีว่าเราให้อาหารมันได้หรือเปล่า มันหายไปไหนแล้ววะ เอ้านี่ไงน้อง น้องโอ้โหน้องกินอาหารไม่ได้โอ้อ๋อ มันเป็นลิงจริงด้วยทุกคนอุ้ยอุ้ยอุ้ยตีเจ็บตีเจ็บมากเดี๋ยวนะเฮ้ยจะตายจะตายใจเย็นใจเย็นใจเย็นกว่าจะหลุดได้ครับผู้ชม ผมหนีตายแบบว่าโอ้โหกว่าจะหลุดได้ไอ้บ้าเอ๋ย คือแบบกะจะตามแบบไล่ฆ่าทั้งปีทั้งชาติเลยเอ้าแล้วเรากินแอปเปิลโหแต่ผมจะ ไม่กินแอปเปิลแล้วกันนะเพราะมันเปลืองนะครับเพราะว่าในอนาคตเนี่ยเราต้องใช้แอปเปิลในการ ทำแอปเปิลทองนะครับผมแต่ก็ช่างมันเถอะเพราะว่าเราตัดต้นไม้ทีเดียวนะ <laughs> โอเคไปเลย ตอนนี้เริ่มมืดแล้วเดี๋ยวเราเป็นมนุษย์ถ้ำกันดีกว่าฮะในการที่เราจะ ขุดเอ่อ ขุดถ้ำอยู่นั่นเองนะคุณผู้ชมโอเคเพราะฉะนั้น เราต้องเรียนรู้ที่จะเอาชีวิตรอดในป่าใหญ่แห่งนี้เราก็ต้อง ผ่านมันไปให้ได้นะโอเคเดี๋ยวขออนุญาต ขุดโคก่อนแล้วกันนะฮะ เรียบร้อยครับผมผมบอกเลยว่าเก็บโคแบบทุกเม็ดครับผมไม่เหลือแน่นอนคือแบบว่า เรียกผมได้เลยว่าคิงเก็บโคทุกเม็ดนะ <laughs> โอเคครับผมอ่าเดี๋ยวเราวางเตียงก่อนแล้วกันนะในการที่เราจะนอนน่ะโอเค วางนี้วางเฮ้ย What What the fuck เดี๋ยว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 นะ อ่า ผมวางเตียงไว้นะครับ แต่ เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ Dog Inventory เราสามารถเลี้ยงหมาได้ด้วยครับคุณผู้ชม เฮ้ย เอามากมากเลยฮะ เดี๋ยวนะ แต่ การที่มันจะเอามากๆเนี่ยคุณผู้ชมครับ เตียงผมหาย <laughs> นะครับอุ้ยมันสามารถเลี้ยงสล็อตได้ด้วย โอ้ my god โอ้โหผมบอกเลยว่า มันค่อนข้างที่จะตอบโจทย์สำหรับคนขี้เกียจอย่างเรา <laughs> นะครับมันค่อนข้างที่จะตอบโจทย์คนขี้เกียจอย่างเราเรามากๆเลยนะโอ้แล้วก็มีแบบว่าวิธีการคราฟของเนี่ยครับผมซึ่งเยี่ยมไปเลย แต่ตอนนี้เตียงผมหายไปไหนก็ไม่รู้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้น ถ้าเราไม่มีเตียงแล้วผมคิดว่าเราควรเดินทางต่อนะ ซึ่งแต่ว่านะ ก่อนที่ผมจะเดินทางต่อเนี่ย ผมขออนุญาตเอ่ม ครับโต๊ะครับเอ้ย เอากลับมาแล้วกลับมาแล้ว โอเค โอเค เรามีเตียงอยู่แล้ว โอเค ตอนนี้เราไม่ต้องออกไปไหนแล้วทุกคน เดี๋ยวเราขออนุญาตนะครับผม ในการที่จะ craft โต๊ะ craft แล้วก็ craft มาเป็น furnace นะครับ ในการที่เราจะเอามาเผา coal นั่นเองคุณผู้ชม เอามาเผา coal ทุย เอามาเผาเหล็กต่างหากละโอเค เพื่อจะ craft ดาบนะครับผม โอเค ก็ประมาณนั้นนะครับ ตอนนี้เรามีกล่องแล้ว มีอะไรครบแล้ว เหลือแค่โอเค เดี๋ยวเรา craft เป็นอาหารก็แล้วกันนะ ผมไม่อยากกินแตงโมสไลด์เท่าไหร่ หู เยอะมากแม่อุ้ย เดี๋ยวนะ มันทำเป็นแป้งได้ด้วยเหรอ มันคือแป้ง นะ <laughs> ครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ แค่นี้แล้วกันนะ เดี๋ยวก็เก็บไว้แล้วกัน โอเค คือแค่นี้บอกเลยว่าอาหารก็กินทั้งชาติแล้วแต่ทีนี้ โอเค เยี่ยมเลย มันมีการฤดูกาลด้วยทุกคน เดี๋ยวนะ ผมเพิ่งเห็นว่ามันมีฤดูกาลด้วย มันมีฤดูกาล summer แล้วก็ฤดูกาล autumn เหรอ ถ้าอ่านไม่ผิด ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ อันนี้ก็ได้ทั้ง ได้ทั้งปีใช่ไหมอืม โอเค อันนี้ปลูกได้แค่หน้าหนาว หุ้ย ผมชอบนะ ผมบอกเลยว่ารักเลยอ่ะ คือแบบว่า เดี๋ยวเราจะอยู่จนถึงหน้าหนาวแล้วกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไง แล้วผมจะทุบโต๊ะ craft ออกทำไมวะเนี่ย <laughs> นะ โอเคครับ เดี๋ยวเรา craft มาเป็นดาบแล้วกัน ดาบคู่ใจนะผมว่าถ้าไม่มีดาบเนี่ยผมสู้ใครไม่ได้จริงๆนะ โอเค เพราะฉะนั้นคืนแรกของเราครับนอนกันเลยด้วยฮะ เรียบร้อยครับผม ตื่นมากับเช้าสดใสของเรานั่นเอง เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อไปแล้วกันนะ ผมจะเดินทางต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับคุณผู้ชม จนกว่าจะเจอที่พอใจหรือไม่ก็เจอแบบแบบแบบว่าสิ่งที่มัน unique unique อะไรประมาณนั้นนะนะคุณผู้ชม แต่ผมจะยังไม่ลงถ้ำแล้วกัน <laughs> คือแบบว่าเออคือเราเล่น Minecraft เวอร์ชันใหม่ทั้งที เล่น Minecraft เวอร์ชัน mod ทั้งที จะไออะก็มาลงถ้ำมันเหมือนเวอร์ชันธรรมดามันไม่ได้ครับคุณผู้ชม เราเจอ skeleton หวัดดีไอโคกระดูกน้อยอิสอุ้ยสองทีตาย เฮ้ยอันนี้อีกแล้วเหรอ monkey อีกแล้วเหรอ ผมอยากรู้ว่าเราเลี้ยง monkey ได้ไหมอ่ะ โอ้ kangaroo ใช่ไหม kangaroo อยากเลี้ยงอ่ะ ทำไงอ่ะ ผมอยากเลี้ยงไปหมดเลยว่ะทุกคนตอนนี้นะ คือแบบเจออะไรก็อยากเลี้ยงไปหมด คืออยากขี่ช้างได้มากๆเลยคุณผู้ชม อันนี้คือต้นไม้อะไรเอ่ย ลองขุดดูดิ เอ acacia rock เหรอ อืม เดี๋ยวนะ แล้วข้างหน้านั้นคืออะไรครับ คือเหมือนแบบว่าเราเป็นเด็กเนี่ย คือแบบว่าเปิดโลก <laughs> นะครับผม อันนี้คืออะไร orange นะ เป็นส้มนั่นเอง ว้าว เยี่ยมเลย มันปลูกได้เปล่าอ่ะ เออเดี๋ยวเราลองตีที่มันจะมี seed มาให้เราไหม คือเราสามารถปลูกต้นมันได้ป่าวะ เดี๋ยวนะ คืออาจจะต้องใช้วิธีนี้นะครับ ในการที่นี่อ้าวไม่ใช่ครับ ถ้าเป็น mod ทั่วไปอ่ะ มันมันน่าจะเอามาผสมแล้วปลูกได้นะ แต่อันนี้มันน่าจะแบบเขาเรียกว่าไง สุ่มเกิดเองหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับอันนี้ โอเคครับเก็บโคมาก่อน อืม เฮ้ยเดี๋ยวข้างหน้าเรามีบ้านด้วยครับ ข้างหน้าเรามีบ้านเอ่อคล้ายๆบ้านเอสกิโมครับแต่มันเอ่อเป็นบ้านบ้านดินบ้านดินเผาอะทุยไม่ใช่บ้านดินเหนียวครับผมอุ้ยเอาจังอะ แล้วทางเข้าอยู่ไหนอุ้ยทางเข้าอยู่นี่ โอ้มีบ้านให้เลยเหรออืมถือว่าเยี่ยมแต่เราแบบว่า เราไม่โดนอะไรแล้วกันนะ <laughs> โอเคมันไม่มีอะไรให้เราโดนนั่นเองนะนะ ทุกคนดูนี่ดิ ทำไมผมรู้สึกว่า <laughs> ผมกำลังเป็นแบกิวเลยครับตอนนี้คือแบบว่า <laughs> เหมือนตัวเองกำลังแบบพาจนโลกใหญ่ในการเอาชีวิตรอดทุกคนดูดิครับ ทำไมมันกดซูมไม่ได้ <laughs> ผมลง OptiFine แล้วนะทำไมมันกดซูมไม่ได้ครับ ผมแบบว่าผมเหมือนเป็นแบกิวอ่ะคุณผู้ชมตอนนี้คือความรู้สึกอ่ะใช่เลยครับคือแบบเลยว่า โอ้ยคือแบบใช่อ่ะแบกิวชัดๆนะ โอ้ถ้าเป็นแบกิวคงไต่ลงไปแล้วเพื่อหาอาหารนะครับแต่ไม่ใช่แบกิวก็เลยไปเลยดีกว่า ทุกคนนะครับผมเดินมาเจอหลุมศพอีกแล้วซึ่งในหลุมศพอุ้ยชี้ตกใจมันมองเราหรือเปล่าอ่ะ ตอนแรกผมนึกว่ามันมองเราฮะโอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้มันคือ anvil หรือเปล่า พี่ พี่ทิ้ง anvil ไว้ตรงนี้เหรอขอบคุณมากครับไหนๆก็ไหนๆแล้ว <laughs> ไหนๆก็ไหนๆแล้วทุกคนนะอุตส่าห์ทิ้ง anvil ให้เราไว้ตรงนี้เลย What? เดี๋ยวนะ ของดีขนาดนี้แล้วเหรอ <laughs> เยี่ยมเลยอันนี้คืออะไร amethyst อันนี้มีหมวกให้เราครับมันเป็นหมวกกันไฟ ซึ่งดีมากเราต้องการหมวกกันนะ <laughs> ใส่หมวกแล้วหล่อขึ้นประมาณ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ครับผมโอเค แล้วก็มี furnace มี golden apple มีอันนี้ให้เราโอเคผมเก็บมาแล้วกันนะอันนี้นะครับผม โอเคแล้วก็เก็บอันนี้มา มันแต่มันมีหมวกเหล็กอะเด หมวกเหล็กแต่นี่ตำบลหมวกเหล็กหรือเปล่าทุยไม่ใช่นะครับโอเคเราใส่อันนี้แล้วกันนะ <laughs> เออเราได้ของดีมาแล้วเราก็ทิ้งของกลับไปซะ โอเคก็อืมเดี๋ยวขอเก็บใยมุมด้วยแล้วกันนะโอเคนะเพื่อนนะ อ่าทิ้งอะไรดีตอนนี้ของเราจำเป็นหมดเกือบหมดทุกชิ้นเลยนะเนี่ย โอเคทิ้งข้าวสองเม็ดไปทิ้งข้าวสองต้นไปทุยสองเม็ดอะไรล่ะโอเคครับข้างหน้าเหมือนจะเป็นไบโอมใหม่หรือเปล่าอืมน่าสนใจ โอเค เฮ้ยทุกคนผมเจอหมาเดี๋ยวนะ ขอขออนุญาตจับหมาได้ไหมทุกคนสักตัวหนึ่งอ่ะ โอเคเดี๋ยวนะ ขอได้ไหมหมาน้อยถามโอเค ทีเดียวติดฮะสามทีเอ้ยสองทีติดดิมาแล้วเจ้าหมาน้อยเรามีเพื่อนร่วมเดินทางแล้วฉันจะตั้งชื่อแกว่า อ่า ฉันจะตั้งชื่อแกว่า ฉันจะตั้งชื่อแกว่าอะไรเดีย จิมมี่แล้วกัน มาเพื่อนจิมมี่เนี่ยจะเป็นเพื่อนฉันตลอดไปมาเร็วเพื่อน เราต้องไปจากที่นี่กันแล้วนะจิมมี่ โอเคแต่อันนี้มันตัดทีเดียวไม่ได้แฮะ มาเร็วจิมมี่เราจะไปจากที่นี่กันแล้ว จิมมี่น่าจะวาร์ปตามผมมาได้ก็โอเคครับถือว่าใช้ได้เลย จิมมี่เร็วเร็วพ่อโอ้โหตอนนี้แกชื่อว่าจิมมี่แล้วนะน้องอุ้ยตก เจ้าหมาน้อยเร็วๆเราต้องรีบไปจากที่นี่กันสักทีแล้วเพราะที่นี่มันเป็นป่าเกินไปแล้ว ฉันไม่ชอบอยู่ป่านะจิมมี่นายมาได้แล้วนะ อุ้ยตอนนี้คือแบบว่าเพื่อนจิมมี่เต็มไปหมดเลยครับคือแบบว่าหมาป่าเต็มไปหมดเลยก็น่าจะสมเหตุสมผลนะเพราะว่าหมาป่ามันอยู่ในป่าใหญ่ใช่ไหมล่ะเออนะครับโคตรสมเหตุสมผลนะผมบอกเลยนะครับเฮ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้มันต้นอากาเซียหรือเปล่า <coughs> เฮ้ยแต่จริงๆทำเลตรงนี้ก็น่าสร้างบ้านมากนะคุณผู้ชม เราสร้างบ้านกันตรงนี้ไหมเฮ้ยอันนั้นคืออะไรอ่ะ โอ้ my god ทำไมผมรู้สึกว่าเดี๋ยวนะครับ คือตรงนี้เป็นหน้าที่แบบว่าน่าสร้างบ้านมากเดี๋ยวจิมมี่เราไปอยู่ตรงนั้นกันดีกว่าเพื่อน นะ คือฉันบอกเลยว่าถ้าเราไปอยู่ตรงนั้นได้เห็นไหมมันมีผาตรงนั้นนะคุณผู้ชม ผมเลยว่ามันค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์มากๆเลยอุดมสมบูรณ์ทุยอุดมสมบูรณ์นะครับโอเค แล้วก็สวยมากๆด้วยนะตรงนี้ผมบอกเลยว่า นี่แหละครับคือ มีวัวด้วยเลย เยี่ยมเลยจิมมี่นายได้อาหารแล้วล่ะ <laughs> เดี๋ยวนะ อันนี้คืออะไรครับเนี่ย เหมือนจะเป็นถ้ำอะไรสักอย่าง โอเคจิมมี่ จิมมี่โอเคดีมากลูกพ่อ เรามานั่งตรงนี้กันดีกว่านะ โอเคจิมมี่ จิมมี่นายยังให้เราเก็บของไม่ได้ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเราขออนุญาตเคลียร์ต้นไม้ก่อนนะจิมมี่เพราะว่าเราจะสร้างบ้านกันตรงนี้เนี่ย นั่งไปนั่งไปไม่ต้องมอง โอเคจิมมี่วันนี้เราได้ดอกไม้มาเยอะมากเลยอะ <laughs> ถ้าฉันจะให้ดอกไม้นายได้ฉันให้ดอกไม้นายได้ไหมอืมจิมมี่บอกว่าโอ้พ่อเขาโอ้โหผมคงไม่รับดอกไม้นี้ไว้หรอกเฮ้ยเฮียเสียงจิมมี่เฮียจริง <laughs> เดี๋ยวนะ โอเคโอเคขอโทษแล้วพ่อจะไม่ทำเสียงลูกอีกแล้วนะจิมมี่นะเออเดี๋ยวรอคนพากมาพากให้ดีกว่านะจิมมี่นะพ่อพ่อรู้สึกว่าถ้าพ่อพากลูกไปเนี่ยโอ้โหมันจะไม่ดีเท่าไหร่เฮ้ย ทุกคน ทุกคนครับ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ คือมันทำอย่างนี้ได้ด้วยเลย ทุกคนโคตรเทพอ่ะดูดิ เทพจริงอันนี้ผมแบบอุ้ยชอบชอบชอบมากครับ โอเคจิมมี่เดี๋ยวพ่อขอสร้างบ้านก่อนแล้วกันนะลูกเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องการบ้านอย่างมากเลยนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก โอเคครับก็บ้านขอไม่ใหญ่มากแล้วกันนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้า เอาโอเคบ้านไม่เท่ากัน <laughs> เดี๋ยวนะ ผมว่าผมจะควรทำมาเพิ่มตรงนี้อีกหน่อยนึงนะครับใช่แล้วแล้วก็ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคประตูเดียว โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตสร้างบ้านแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่งฮะ โอเคจิมมี่ตอนนี้บ้านเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะลูกก็ลูกลูกก็ไม่ต้องคิดมากแล้วนะว่า <laughs> ทำไมบ้านเรามันเอ่อทำไมบ้านเราไม่มีหลังคาเพราะว่าพ่อแบบว่าชอบแบบ open open นะลูกนะเออโอเคครับเดี๋ยวเราก็มาทำการ เอาอันนี้ออกก็แล้วกันนะขออนุญาตนะพี่นะโอเค เยี่ยมเลยจิมมี่ นี่ไงเอ้ยเฮ้ย โอ้ โอ้ my god what the fuck holy fucking shit bro what the fuck โอ้ my <laughs> เดี๋ยวนะทุกคน เฮ้ย เดี๋ยว ผมอยากทำแบบเนี้ย นี่เป็นรั้วเลยดิ เฮ้ย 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 Holy cow bro Oh my Oh my god เดี๋ยวนะ อันนี้คือผมตกใจจริงคุณผู้ชม เดี๋ยว Minecraft ทำได้ขนาดนี้แล้วเลยเนี่ย Oh my god โอเค นะครับ จิมมี่ลูกตอนนี้เรามีรั้วแล้วนะที่บ้านเราเนี่ย โอเคไหม ถือว่าเยี่ยมไปเลยใช่ไหมล่ะ โอเค ถึงว่าตอนนี้บ้านเรามีรั้วนะครับ แต่ก็ยังต้องสร้างอ่ำสร้างประตูอยู่ดีครับคุณผู้ชม เพราะว่า <laughs> นะครับ การมีประตูเนี่ยถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐนะ โอเค เอ่อผม ผมแบบว่าอยากที่จะเอาตรงนี้มันเป็นแบบเท่ๆหน่อยอะ เอิมเอาเป็นอย่างนี้แล้วกันนะ ซึบซึบนะครับ ผมบอกเลยว่า รักษาความปลอดภัยสองชั้นนะฮะ นี่ไงระบบรักษาความปลอดภัยสองชั้นนะผมบอกเลย แล้วคุณดูครับ คือเท่มากอ่ะ ผมชอบจริงๆนะเนี่ยอันเนี้ย โอเค เดี๋ยวเราเอาโคมไฟมาวางไว้ก่อนแล้วกันนะ ฝนตก โอเค เอาโคมไฟวางไว้หน้าบ้านโอ้ทุกคนดูนี่สิครับ สวยมาก แล้วคือฝนตกมีเสียงด้วยนะ แต่ผมขออนุญาตปรับเสียงดังๆให้ทุกคนได้ยิน ทุกคนดูความสมจริงของ Minecraft Better Minecraft นี่สินะที่ชื่อว่า Better Minecraft แบบคือสมจริงมาก คือแบบฝนตกอ่ะ ยังมีเสียงฟ้าผ่าแบบดู อันนี้มันคืออันนี้เสียงปกติครับ อันนี้คือสมจริงจริงครับคุณผู้ชม ผมบอกเลย โอ้โห ชอบชอบ อันนี้ผมแบบว่าให้คะแนนตอนนี้สำหรับผมนะ ตอนนี้ยังไม่หักอะไรก็เอาไปสิบเต็มสิบครับคุณผู้ชม ผมบอกเลยว่าดีมากครับ คือแบบผมแนะนำนะครับ แต่ต้องคอมแรงแรงหน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่งนะ เพราะว่า ไม่ต้องคอมแรงดิสักคอมปานกลางแล้วกันนะ เพราะว่ามันน่าจะกินสเปคนะครับคุณผู้ชม เออประมาณนั้นนะ ไม่นะผมลืมไปเลยว่าจิมมี่ตากฝนไม่ได้คุณผู้ชม จิมมี่เป็นเป็นหมานี่หว่า โอเคจิมมี่ โอ้จิมมี่แบบว่า จิมมี่บอกว่าป้าครับ เอออ๋อป้า ผมเปียกฝนไปหมดแล้ว เออเสียงจิมมี่น่ารักขึ้นนะ <laughs> โอเคจิมมี่ งั้นเดี๋ยวเรามานอนหลบฝนด้วยกันเลยนะลูกนะ โอเค ลูกนอนตรงนี้พ่อนอนตรงนี้แล้วกันจิมมี่ โอเค เยี่ยมเลย ตอนนี้เรามี เห็นไหมเรามีที่กันฝนแล้วน้องจิมมี่เห็นไหมอ่า นะ เดี๋ยวพ่อทำอันนี้ดีกว่า พ่อทำให้เต็มเลยดีกว่าน้อง โอเค โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ในบ้านที่อบอุ่นกันแล้ว แต่จิมมี่อยู่คนเดียวดิ ไม่เป็นไร เดี๋ยวป๊าแบบว่า ไปตามหาเพื่อนให้ละกันนะ เออนะ เดี๋ยวก็รอไปก่อนละกัน แต่ตอนยังไม่ใช่ตอนเนี้ย <laughs> ไปไม่มีของเลยนะลูกนะ โอเค อ่า เดี๋ยวขออนุญาตเช็คของแป๊บนึงนะฮะ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็จัดของไปที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยววันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรทำแล้วเนาะ เราก็นอนกันดีกว่า โอเคครับ โอเค จิมมี่ เรามานอนกันเถอะลูก เดี๋ยวเราวางแอนวิลไว้ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ปักไฟสักหน่อย โอเค โอ้ย วันนี้เราไม่ได้นอนแบบโดดเดี่ยวทุกคน เรานอนกับจิมมี่ฮะ ลูกรักของเรานั่นเอง เยี่ยมเลย แล้วผมก็จะทำการ ปลูก อ่า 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 เขาเรียกว่า อ่า เขาเรียกว่าดอกไม้ คือแค่แบบว่าดอกไม้นี่ผมนึกเป็นชาติเลยครับคุณผู้ชม <laughs> นะ โอเค อะไรที่ไม่ใช่แบบว่าเราปลูกเองเราก็จะเคลียร์เคลียร์ไปแล้วกันให้มันแบบว่าดูโล่งๆบ้างอะไรประมาณนั้นนะครับ โอเคฮะ แล้วก็จะ ปลูกต้นไม้แบบให้มัน unique unique อะเออคุณผู้ชมเข้าใจปะอ่า ประมาณนี้ครับ โอเค เรียบร้อยครับคุณผู้ชมสำหรับ อี พี นี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบนะครับ ฝากกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกระทืบไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับ เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้านะ ผมบอกเลยว่ามีอีกแน่นอนครับ เพราะว่าผมชอบ mod pack นี้มากๆครับ ก็ ไว้เจอกันภายใน อี พี หน้านะครับทุกคน บ๊ายบายนะครับ